น้องเขารู้ตัวเร็วมากๆว่าชอบในเรื่องของเสียงเพลงค่ะก็เลยเล่นมายาวนานถึง9ปี บิงโกว่าเปียโนให้อะไรกับชีวิตเราบ้าง
เปียโนให้กับผมเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่างๆเพื่อนๆประสบการณ์ต่างๆครับหรือไม่ก็ความกดดัน
ค่ะ
อืม
ทุกๆอย่างเลยครับเพลงต่างๆที่ผมได้มีโอกาสเล่นล้วนมาจากเปียโนหมดเลยครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความพยายามความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ความมีวินัยถ้ามีทุกอย่างเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่า สามารถไปถึงความสำเร็จได้แน่นอนครับผม
เห็นบอกว่าเวลาที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศทีนึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไปควรจะทำให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าเราแข่งเสร็จแล้วเราไม่สามารถมาแก้ตัวได้อีกครั้ง
ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ แต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการเวลาของเราดีๆเราสามารถทำสิ่งที่เราใฝ่ฝันที่เราชอบเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้
มันน่าจะเริ่มจากสิ่งที่เราอยากทำมากกว่าสิ่งที่เราอยากเป็น ตื่นเช้ามาเนี่ยเราอยากทำอะไร สิ่งนั้นแหละจะทำให้เราไปเป็นสิ่งนั้น แล้วเราจะมีความสุขที่เราได้ทำมันตลอดเวลา